ก็ขณะนี้นะคะ ก็ ทางวัดบ้านละเขตนะคะ ก็แห่พระประธานมาที่วัดบ้านตาแผ้วนะคะ ก็จะมีช้างมาร่วมขบวนแห่ด้วยกันสี่เชือกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีม้าด้วยกันก็สองตัวนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะขบวนแห่นะคะ ก็ได้มาถึงที่วัดบ้านตาแผ้วแล้วนะคะน่ะหลวงตา ไอ้หลวงตาใส่แว่นดำด้วยจ้า นี่จ้ะ ก็ ช้างสี่เชือกนะคะ ก็มีการ แวะกินอาหารก่อน เพิ่มพลังอ่ะ โอ้ช้างเพิ่มพลังก่อนนะฮะ นี่จ้า เพิ่มพลังก่อน อาจารย์ช้างสี่เชือกนะคะ ค่ะก็จะมีระวังช้างเด้อระวังช้างเด้อ ระวังรถด้วยนะ จ้ะ ช้างก็จะมีการ แวะ กินอาหารก่อนนะคะ นายระวังช้างเด้อ โอ้เขาโดนตัดงาเลยจ้ะ นี่จ้ะ ตอนนี้นะคะ <laughs> นี่จ้ะ กล้องก็อาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่า ของเราจะเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะคะระวังรถด้วยจ้า ตอนนี้นะคะขบวนแห่ก็มาถึงวัดแล้วนะคะ ส่วนพระประธานนะคะ ก็ยังมาไม่ถึงนะคะ แต่ว่าช้างก็ มาจัดเตรียมขบวนกันก่อนแล้วนะคะ เราก็จะมีการโปรยทานอยู่เรื่อยๆนะคะ เด็กๆก็เลยมีการวิ่งตามนะคะ ประชาชนก็จะเดินตามกันมา เยอะค่ะ ก็ออกมากันทั้ง ตำบลละเขตละค่ะ อาจารย์ ก็จะมีการโปรยทานไปตลอดทางนะคะ เด็กๆก็จะวิ่งตามช้างนะคะ อันนี้เป็นประเพณีของทาง เขมร จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เด็กๆเก็บกัน
โอ้นู่กี่ป้าเฮ้ยป้าเต้า
อาจารย์
เจียนเวียเวียนนะเป็นเรื่อง
เราตามช้างเลยดีกว่า ขณะนี้เราเดินตามช้างอยู่นะคะ <laughs> นี่จ้ะคนเยอะนะ จ้ะ ก็น่าจะไปจัดตั้งขบวนที่หน้าวัดนะคะ ที่หน้าวัดบ้านตะแพ้วนะคะ
ช้าง
เออ
อีกเชือกนะครับมีม้าหนึ่งตัว นะครับอยากจะเห็นช้างนะครับอากาศร้อนนะครับก็ระวังด้วย นะครับ รถแห่กว่าจะมาถึงนี่ครับอีกนาน
ร้อน
นะครับผมว่าอยู่ข้างหลังนะครับอีกครึ่งกิโล นะครับแต่ช้างมาถึงก่อน นะครับแต่ช้างมาถึงก่อนนะครับไม่ทราบว่าจะจอด
ช้างมาถึงแล้วนะคะ
รอด้านหน้า วัดหรือเปล่านะครับ หรือจะเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะมาเที่ยวก็คงจะ ลงไป ระวังด้วยนะครับเด็กๆนะครับ อากาศร้อนนะครับกลัวนะครับช้างนะครับเพราะว่า ดูได้นะครับแต่อย่าเตะนะครับถ้าเจ้าของก็ลงมาคุมค่อยว่ากันใหม่ ครับเพราะอากาศมันร้อนนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับท่านอยากจะถ่ายรูปกับช้างก็ ห่างๆหน่อยนะครับ
ช้างอากาศร้อนนะเขาแบบ เขาจะโมโหมากเลยนะคะ
อาจจะไม่มีนะครับก็รถแห่
เขาจะแสดงกิริยาใส่คนน่ะ
นะครับก็
เพราะว่าอากาศร้อน เขาจะเหวี่ยงอ่ะ
มาจากเหตุนะครับก็ช้างมาถึงก่อนนะครับเป็นช้างรถเร็ว นะครับแต่รถแห่ครับเป็นช้า
ฮัลโหล สาวๆหลักเขต <laughs>
พยาย
สาวๆหลักเขตสาวสำน้อย เออ เออ อ๋อ กลัวกลัว โอ้ยเฮาบ่กล้าไปถ่ายเด้อเฮาย้าน
ชมได้ดูได้นะครับช้างนะครับอย่าเข้าใกล้เกินนะครับอันตราย
โอ้
นะครับอันตรายนะครับเพราะว่าอากาศร้อน เกิดหงุดหงิดขึ้นมานะครับ ยากนะครับ
มาถ่ายรูปช้างช้างก็หันมาให้ถ่ายเนาะ เราก็ไปเอาภาพกับเขาด้วย เรามา อ๋อ เห็นไหม ช้างก็หยุดให้ถ่ายรูป เราอยากถ่ายด้วย
สบาย หมวกบัง
จ้า นี่จ้ะช้างสี่เชือกนะคะตอนนี้นะคะก็อยู่ที่หน้าวัดบ้านตาแพ้วแล้วนะคะ หลบแดด
ถ่ายอย่างนี้หน่อย
จ้ะ ร้อนอ่ะช้างก็เลยหงุดหงิดโมโห อ่ะเด็กๆเก็บ
นะครับ อากาศร้อนด้วยนะครับเพราะว่าช้างนะครับ ทุกท่านก็ ระมัดระวังนะครับเพราะว่า นะครับเบาๆนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับน้องๆหนูๆนะครับบอกด้วยนะครับระวังด้วย นะครับทุกท่านที่อยากเห็นอยากชมนะครับแต่อากาศร้อนนะครับต้องระวังด้วยนะครับผม ครับก็ต้องเข้านิดนึงครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างหน้าช้างให้ดูกันนะคะ
ครับเสียงกลองเสียงระฆังดังขึ้น
ช้างก็จะไปข้างหน้านะคะส่วนด้านหลังนะคะ
นะครับ
ก็จะเป็น
ช้างเข้าสู่บริเวณวัด
กำลังแห่พระประธานมานะคะ
นะครับของวัดตะเพล
เนี่ยค่ะ ก็กำลังแห่เข้ามานะคะ
นะครับของเรานะครับด้วยการ แห่พระประธานนะครับแบบ10 นิ้วนะครับ ในช่วงนี้อากาศร้อนนะครับน้องๆนะครับระวังด้วย
จะหยุดงานนี่
สามีเมา
ระวังด้วยนะ
เนี่ยค่ะก็จะถืออย่างนี้นะคะ
ระวังด้วยระวังด้วย ระวังด้วยระวังด้วย
สู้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 
ดาวลาเต
บานบอลกระดาวฮอเลยใช่ไหม
เสียงกลองเสียงระฆังดังขึ้น
เลยจ้ะก็แห่มาแล้วนะคะแห่พระประธานมาจากหลักเขตนะคะ
นะครับที่วัดตะเภของเรานะครับมีบุญอันยิ่งใหญ่ นะครับในการแห่
โอมดาโมไปซ่อนี่
พระประธาน นะครับ
ลงแกลง
80 นิ้ว
โอ้ มันจะเด้าจะไม่นาย
นะครับช้างเข้าสู่บริเวณวัด
เดินมาด้านหน้า
นะครับของบ้านตะเภเรา
ประเภทบ้านหลักมาเพิ่ง
โอ้
ทุกท่านนะครับมาชมนะครับช้างพระจากหลังช้าง
สุดยอดเลยอ่ะ
นะครับตอนนี้พระคุณ
สู้ไหมน้อย
ไม่เอาร้อนไปเถอะ
เจ้านะครับนิมนต์ลงจากหลังช้าง
เดี๋ยวตัวดำอู้
ลงด้วย
กองเต้าเต้
ยิ่งแต่ขาวอยู่
ฮะ
พวกจะใกล้คู่ครั้งเลย
เออ
เอาเจแห่เต้าบ้านมุนโอน
ดูซิว่าแม่อยู่ตรงไหน ดูเห็นแม่ไหมเห็นฝนไหม
นะ
ดู
ไม่เห็นเลย อ๋อ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะเดินมาจากหลักเขตนะฮะ นี่จ้ะฮัลโหล โอ้ เย็นชื่นใจ
ครับก็มีเจ้าภาพนะครับโรงทาน
ค่ะตอนนี้นะคะพระประธานนะคะก็ได้เข้ามาในเขต
นะครับโรงทานหลังช้างนะครับด้านหลังนะครับ
วัด บ้านตาแพ้วแล้วนะคะ
มีเจ้าภาพโรงทานนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่าน
เดี๋ยวกันนะคะเราจะหามุม
ตอนนี้ก็ขบวนแห่
เข้าได้ป่ะเนาะ
นะครับเข้ามาสู่บริเวณวัด
นี่จ้ะ
นะครับของบ้านตะเพล นะครับของเรา นะครับยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้นำท่านสมาชิกสภาเทศบาล
เข้ามาได้แล้วนะคะ
ตำบลละเกตและฝ่ายปกครองของตำบลละเกตนะครับทุกท่านสวัสดีพี่น้อง
ก็จะเป็น เข้ามาได้แล้วนะ
นะครับจากตำบลละเกต นะครับทุกท่านที่ได้มาร่วมุ
อย่าสาธุสาธ โอ
ขบวนแห่
้
พระประธาน
นี่จ้ะ องค์สวยมากเลยนะคะ
นะครับในวันนี้นะครับมากมาย นะครับฉะนั้นก็พี่น้องที่เดินทางมา
นี่จ้ะ
ยังวัดบ้านตะเภา นะครับของเราก็
ค่ะ ก็
ทยอยเข้าสู่
ขณะนี้นะคะก็พระประธานองค์ใหญ่นะคะ
นะครับกำลัง
ก็ได้เข้ามาในเขต
แห่พระประธานกันนะครับ
วัดบ้านตาแพ้วแล้วนะคะสโนน้อยเองก็ขอปิด ไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็สโนน้อยก็จะไปไลฟ์ในเพจต่อนะคะ ฝากช่อง SANOYouTube ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ใบมะกงมะกรูดข่าตะไคร้ พริกเกลือกระไซมาโหลดได้จ้ะสโนน้อยขอปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากช่อง SANOYouTube ด้วยนะคะ